Morning ค่ะสาวๆ ก่อนออกกำลังกายวันนี้ ณัฏฐ์มีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการทำ IF มาฝากสาวๆ ทุกคนค่ะ ในปี 2019 เทรนด์การลดน้ำหนักที่ฮิตที่สุดนั่นก็คือการทำ IF เป็นเทคนิคการลดน้ำหนักที่อิ่มบ้างอดบ้าง นั่นคือมีช่วงเวลาที่กินได้และมีช่วงเวลาที่จะต้องอด โดยช่วงเวลาก็จะต่างกันไปในแต่ละสูตร แต่สูตรที่นิยมกันมากก็คือ 16:8 คืออดอาหาร 16 ชั่วโมง และทานอาหารได้ 8 ชั่วโมง โดยเป็นเวลาเดียวกันนะคะ การลดน้ำหนัก งานวิจัยในมนุษย์พบว่าการทำ IF ทั้งแบบ 5:2 และ 16:8 มีผลต่อการลดน้ำหนัก เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลด รอบเอวลด และมีการตอบสนองของฮอร์โมนอินซูลินดีขึ้น ลดภาวะความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ส่งผลดีต่อการทำงานของสมองส่วนความจำ ส่งผลดีต่อความดันโลหิต และระดับของคอเลสเตอรอลค่ะ โดยกลไกหลักที่ IF ส่งผลดีต่อร่างกายนั้น เกิดจากเซลล์ในร่างกายปรับโหมดการทำงาน เมื่อต้องอยู่ในภาวะอดอยากในช่วงของ fasting ซึ่งเป็นกลไกการปรับตัวตามธรรมชาติที่ถูกโปรแกรมในสัตว์ รวมถึงมนุษย์ จัดว่าเป็นกลไกเพื่อความอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ โหมดการทำงานในช่วง fasting นั้น ร่างกายจะเปลี่ยนแหล่งพลังงานจากเดิมใช้น้ำตาลกลูโคสมาเป็นกรดไขมัน และกลีเซอรอยด์ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานทดแทนค่ะ โดยกลไกนี้จะเกิดขึ้นเมื่อร่างกาย อดอยากปากแห้ง มากกว่า 8-12 ชั่วโมง การปรับโหมดการใช้พลังงาน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งการทำงานของไมโตคอนเดรียน ซึ่งเปรียบเสมือนโรงไฟฟ้าผลิตพลังงานของเซลล์ กระบวนการต้านอนุมูลอิสระ กระบวนการซ่อมแซม DNA และยังมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ มีการกระตุ้นกระบวนการออโทฟาจีค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ร่างกายกำจัดโปรตีนที่ผุพังออกจากเซลล์ และรีไซเคิลส่วนต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปคือการทำ IF คือการปล่อยให้ร่างกายอดอดอยากอยากบ้าง ไม่ต้องอิ่มอยู่ตลอดเวลา อาจเป็นหนึ่งในแนวทางการปฏิบัติที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในด้านต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไม่สามารถสรุปผลในระยะยาวหลายปี และไม่สามารถสรุปผลว่าจะดีต่อทุกกลุ่ม โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ที่ให้นมบุตร ข้อมูลดีๆแบบนี้ณัฏฐ์ได้มาจากเพจหมอผิงนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ เคยทำ IF กันหรือเปล่า สำหรับณัฏฐ์ไม่เคยเลย ณัฏฐ์มองว่าณัฏฐ์ทำยาก ณัฏฐ์เลยสะดวกที่จะออกกำลังกายแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ทานนี่เลยค่ะ โปรตีนเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ